ตั้งบ้านของทุกท่านฮ้องว่าผักอะหยังเจ้านี่ แต่บ้านป้าเวียนฮ้องว่าผักไฮนะเจ้า สวัสดีเจ้า คลิปนี้ป้าเวียนจะพาทุกคนมา เนี่ยตำจี้กุงนะเจ้าหรือว่า น้ำพริกจิ้งหรีดนะคะ วัตถุดิบก็จะมี จี้กุงหรือจิ้งหรีดนะเจ้า ก็มีพริกพริกสด กระเทียม แล้วก็มีใบผักแพรวนะเจ้าเราจะใส่บ่หลายนะเจ้าเราจะใส่ประมาณ สามสี่ ยอด ใบผักแพรวนะเจ้า ก่อนอื่นเรามา เริ่มติดต้มจี้กุงก่อนนะเจ้า พอจี้กุงสุกแล้วป้าเวียนก็จะ ยกลงก่อนนะเจ้า ครัวบ้านๆนะทุกคน ดีซีเรียสนะเจ้า หลังจากนั้นป้าเวียนก็จะคั่วพริกต่อด้วยกระทะตำนานป้าเวียนนะเจ้า พอคั่วพริกสุกป้าเวียนก็จะปิดแก๊ส พอคั่วพริกเสร็จป้าเวียนก็จะทำการนึ่งผักเลยนะเจ้า ผักนี่เป็นผักไฮนะทุกคน บ้านป้าเวียนฮ้องว่าผักไฮ กับตำน้ำพริกจี้กุงหรือว่าน้ำพริกจิ้งหรีดสุดยอดเลยนะเจ้าทุกคนมันจะออกขมน้อยๆนะเจ้า ระหว่างตีป้าเวียนนึ่งผักเขาก็จะไปปรุงน้ำพริกต่อนะเจ้า เอาตักจี้กุงออกมาลาบก่อนนะเจ้าทุกคน มันจะได้ ป้าเวียนล้างมือแล้วนะเจ้า จี้กุงติต้มสุกแล้วเราต้องเอามาลาบนะเจ้าทุกคน ถ้าเราตำเป็นตัวมันก็จะเป็นกากนะเจ้า พอเราลาบจี้กุงมัน ละเอียดแล้วเราก็เอาผักแพรวเนี่ยนะเจ้าเข้าลาบไปตัว เพราะว่ามันจะได้มีกลิ่นหอมผักแพรวเนี่ยนะเจ้า มันจะดับกลิ่นจี้กุงตัวนะเจ้า พอลาบแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะเจ้า ทีนี้เรามาลงมือตำนะเจ้า ใส่กระเทียมหนึ่งหัวนะเจ้า ตำกระเทียมให้มันละเอียด จากนั้นก็เอาพริกลงนะเจ้า พอพริกมันละเอียดแล้วเราก็เอา จี้กุงที่เราลาบนี่นะเจ้า ลงตำนะเจ้า ตำคลุกเข้ากับพริกที่เราตำไปเลยนะเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลานะเจ้า ก็เอาประมาณครึ่งช้อน ยอดชูรสไปช้อนชานะเจ้า ขอให้มีรสชาติเจ้า ทีนี้เราเอาน้ำ น้ำที่เราต้มจี้กุงนั่นน่ะ เข้าคลุก ให้มันคลุกคลิกนะเจ้า เราไม่ต้องใส่น้ำหลาย ความลำละเจ้า เสร็จแล้วเจ้าน้ำพริกจี้กุ่งนะเจ้า หลังจากเอาตำจี้กุ่งเรียบร้อยแล้วเราก็มาผ่อผักว่าสุกแล้วยังนะเจ้า ผักป้าเวียนก็สุกเรียบร้อยนะเจ้า กิ๋นแบบบ้านๆนี่เลยนะเจ้า สุดยอดเลยทุกคน ผักไห่กับตำน้ำพริกจี้กุ่งนะเจ้า เสร็จแล้วเจ้า น้ำพริกจี้กุ่งผักไห่นึ่งนะเจ้า กิ๋นครับ กิ๋นกับข้าวเหนียวอุ่นๆ เป็นเมนูตี้ธรรมดาแต่บ่ธรรมดานะเจ้า หากิ๋นได้ยากมากๆเลย จี้กุ่งตั๋วน้อยๆอะ เปิ้นขายกั๋นตั๋วละสามบาทเลยนะทุกคน แต่ป้าเวียนบ่ได้ซื้อเจ้า จะลอง คนตี้กิ๋นจี้กุ่งเป๋นก็จะลองเอาไปตำก็ได้นะเจ้า เนี่ยสูตรป้าเวียน สำหรับคลิปนี้ป้าเวียนก็ขอจบไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามป้าเวียนตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า